คู่ควร ซิงเกิลใหม่สุดกวนลุคใหม่สไตล์ใหม่ของวงดนตรีดูโอ อินสติง อินสติง สมาชิกประกอบด้วยปาล์มปริยวิทย์นินจุลกะ นักร้องนำ และปออนุการจันอุไร คีย์บอร์ด เปียโน พูดถึงคนรักที่เพิ่งเลิกกันไปไม่นาน แต่ดันอยากจะให้เรารับรู้และยินดีกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของเขาทั้งที่ใจเรายังเจ็บ แต่จะพูดจาแรงๆก็เกรงใจ เลยได้แต่ประชดไป part ดนตรีเกิดจากวงอยากลองทำเพลงสไตล์ใหม่แต่ยังคง character sound คีย์บอร์ดของวงไว้ ส่วนเนื้อเพลงยังได้นักแต่งเพลงมือฉมังอย่าง เหนือวง จากทีมแมงโก้ ผ่านการเล่าเรื่องมิวสิกวิดีโอแนว musical พร้อมท่าเต้นทั้งเก๋ ทั้งกวน เพื่อสื่อความในใจทุกคนเต้นตาม คู่ควรเป็นเพลงที่วงตั้งใจทำเน้นสนุกเลยสำหรับใครที่อยากจะแซะประชดประชันก็ลองส่งต่อไปได้ห้า ห้า เป็นเพลงที่ไม่มีคำหยาบคายเลย แต่สื่อถึงการด่าถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับอินสติง ถ้ามาฟังเพลงนี้จะฮื่มขึ้นมาเลย เพลงนี้เป็นเพลงที่วงตามหามานานในการอยากปรับเปลี่ยนรูปแบบแนวเพลงหรือสไตล์ให้เข้ากับยุคสมัยครับ แฟนๆติดตามชมมิวสิกวิดีโอ คู่ควร จากอินสติงได้แล้ววันนี้ทางช่อง YouTube จีนี่ร็อกและฟังได้ทาง music streaming ทุกช่องทาง